ที่นี่สถานี Pakklong ที่นี่สถานี Pakklong ผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงที่สถานี Pakklong เมื่อท่านลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องครบถ้วนนะครับ ท่านอย่าเดินทางมาจากขบวนรถนี้โปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่าน ขึ้นไปจัดหาที่นั่งภายในขบวนรถให้เรียบร้อยด้วยครับ อย่าขึ้นลงหรือใช้บันไดเป็นที่โดยสารขณะรถเคลื่อนออกจากสถานี พลาดพลั้งอาจได้รับอันตรายจากขบวนรถได้ ขบวนรถนี้ออกจากสถานี Pakklong แล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่ป้ายหยุดรถบ้านตุนตา สถานีแหลมตะโนด สถานี Pakklong ในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะขอบคุณครับ